จะฟ้องไหม เบสท์ คำสิงห์ดราม่ารัวๆหลังลงรูปนี้ค่ะสำหรับเบสท์ รักวนีคำสิงห์ลูกสาวนักมวยชื่อดังอย่างสมรักคำสิงห์แต่หลังจากปล่อยภาพชุดว่ายน้ำกลับโดนดราม่าค่ะ เมื่อชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า เมื่อก่อนพ่อบอกว่าใส่ชุดว่ายน้ำต้องได้ 10 ล้าน ตอนนี้ดูฟรีมีให้ดูไม่อั้นฟรีค่ะ และตั้งใจขับรถไปถ่ายชุดว่ายน้ำโชว์นี่นะเข้าใจหาแสง คนอื่นเขาไปเที่ยวจริงๆ เขาถึงถ่าย เขาก็ลงแค่ 2-3 รูปพอเป็นกระแส ไม่ได้ลงเป็นอัลบั้มอะไรที่มันมากเกินไป มันก็จะดูเฝือ ดูโล ไม่แพงไม่น่าลุ้นมันปลอมค่ะ หลังจากนั้นเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ปกป้องกันเพียบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเช็คเงินในบัญชีก่อนไหม เธอปากแบบนี้ไปบวชชีอยู่วัดค่ะ ออกไปจากกะลาได้แล้วนะ ทำไมนี่เขาโชว์ไม่ฟรีแน่ค่ะ คอยดูนะ เขาจะทำเงินเรือนร่างอัน perfect นี่แหละ ฉลาดไม่เท่าอย่าเห่าดังค่ะ เก็บปากไว้อม ต่อไปนะที่รัก